楽しい日本語。
มินาซังสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้พี่ก็เอาความรู้ภาษาญี่ปุ่นดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะเป็นคิวของ จำได้ไหมคะ หน้าจอแบบนี้ก็ต้องเป็นคันจิที่ใช้ในชีวิตประจำวันโจโยคันจินั่นเอง ขอเอาใจคนที่เรียนเขียนด้วยนะคะ ที่เรียนตัวคันจิด้วยเนาะ เพราะว่าเว้นเรื่องของการทำคำศัพท์คันจิไว้นานเลย ก็วันนี้ขอเอา คันจิมาฝากกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นตอนที่ 22 แล้วนะคะ เป็นคันจิระดับประถม1คันจิง่ายๆนะคะ จะเป็นตอนสุดท้ายของคันจิระดับประถม1แล้วนะคะ ใครเรียนคันจิถึงตอน 22 แสดงว่าได้เรียนคันจิ ของระดับประถม1ของญี่ปุ่นแล้ว และคันจิที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็มี 4 ตัวด้วยกันนะคะ เป็นคันจิที่มีความหมายว่าฟ้าสวรรค์ จิตใจ ฝน แล้วก็ท้องฟ้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคันจิทั้ง 4 ตัวนี้เขียนอย่างไร มีความหมายว่าอย่างไร และรวมถึงคำศัพท์ที่เราเอามาฝากกันว่ามีตัวคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะมีความหมายว่าฟ้า ท้องฟ้า แล้วก็สวรรค์ค่ะ จำนวนเส้นของเขาเนาะก็มีไม่เยอะนะคะ มีแค่4เส้นค่ะ ลำดับการเขียนก็ดูจากด้านบนได้เลยนะคะ องโยมิจะอ่านว่าเทง ส่วนคุงโยมิอ่านได้2แบบก็คืออาเมะกับอามะนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ที่พี่เอามาฝากกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เทงคิ เทงคิตัวนี้จะมีความหมายว่าอากาศค่ะ ตัวนี้จะอ่านแบบองโยมินะคะ และถัดมา เทงโค เทงโค เทงโคจะมีความหมายว่าสภาพอากาศในช่วงเวลาหนึ่งค่ะ และถัดมากันเลยนะ ถัดมาก็ยังเป็นอ่านแบบองโยมินะคะ เทงโกคุ เทงโกคุจะแปลว่าสวรรค์ค่ะ และอีกหนึ่งคำนะคะของคำอ่านองโยมิก็คือเซเทง เซเทง เซเทงตัวนี้จะ มีความหมายว่าท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดีนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูคำอ่านแบบคุงโยมิกันบ้างนะคะ ตัวแรกคืออาเมะ อาเมะตัวนี้จะมีความหมายว่าสวรรค์หรือท้องฟ้านั่นเอง และถัดมาค่ะ อามาโนกาวะ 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 จะมีความหมายว่าทางช้างเผือก โอเคนะคะสำหรับคันจิตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูคันจิตัวถัดมากันเลย ตัวนี้จะมีความหมายว่าจิตใจค่ะจำนวนเส้นของเขาก็มีทั้งหมด 6 เส้นค่ะ ลำดับการเขียนก็ดูจากข้างบนเลยนะ ทีนี้มาดูคำอ่านบ้างนะคะ คำอ่านจะอ่านแบบองโยมิอย่างเดียวเนาะ จะอ่านว่าขิกับเขนะคะ โอเค ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำศัพท์กันเลยค่ะ คำศัพท์ตัวแรกเนาะ คิโมจิ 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 จะมีความหมายว่าอารมณ์หรือความรู้สึกนั่นเอง และถัดมาค่ะ นิงคิ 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 จะมีความหมายว่ามีชื่อเสียงค่ะ และถัดมา เก้งคินะ เก้งคินะ ตัวนี้จะเป็นคำคุณศัพท์นะเคโยชินะคะ จะมีความหมายว่าแข็งแรงสบายดี และถัดมา เบียวคิ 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 ตัวนี้จะมีความหมายว่าป่วยไม่สบายค่ะ มาดูตัวอย่างคำศัพท์ถัดมานะคะ เนมุเคะ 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 จะมีความหมายว่าความรู้สึกง่วงนอนค่ะ และถัดมาเลย ชิเกะ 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 จะมีความหมายว่าความชื้น โอเคนะคะสำหรับตัวอย่างคำศัพท์ของคันจิตัวนี้ และถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีความหมายว่าฝนค่ะจำนวนเส้นเยอะนิดนึงนะคะ 8 เส้นด้วยกัน แต่เขียนไม่ยากเนาะ ยังไงก็ลองฝึกหัดเขียนดูละกัน คำอ่านของเขานะคะ องโยมิจะอ่านว่าอุค่ะ ส่วนคุงโยมิเนี่ยจะอ่านได้2อย่างก็คืออาเมะกับอาหมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำศัพท์กันเลย ตัวอย่างแรกนะคะ อุคิ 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 จะแปลว่าฤดูฝนค่ะ และคำถัดมานะคะ โคอุเรียว โคอุเรียว โคตัวแรกนะคะ จะมีความหมายว่าตกนะคะ อุก็คือฝนนั่นเองเนาะ และเรียวข้างหลังจะแปลว่าปริมาณ เอามารวมกันตัวนี้ก็จะมีความหมายว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมานั่นเองค่ะ และคำศัพท์ถัดมาก็คืออาเมะนะ อันนี้อ่านแบบคุงโยมินะคะ จะมีความหมายว่าฝน จะเห็นว่าคำอ่านเขาจะพ้องเสียงกับคำก่อนหน้านี้ที่เราเรียนกันไปเนาะ ที่แปลว่าสวรรค์นั่นเอง แต่ความหมายคนละอย่างกันนะคะ คันจิเขียนคนละอย่างค่ะ และถัดมานะคะ โออาเมะ โออาเมะ ตัวนี้จะมีความหมายว่าฝนตกหนักนะคะคำว่าโอข้างหน้านั้นจะแปลว่าใหญ่หรือเยอะนั่นเองเนาะ เอามารวมกับคำว่าอาเมะก็จะมีความหมายว่าฝนตกปริมาณมากนั่นเองหรือฝนตกหนักนั่นเองนะคะ อ่ะ ถัดมากันเลย อามากุโมะ อามากุโมะคำนี้จะมีความหมายว่าเมฆฝนค่ะคำว่ากุโมะเนาะมาจากคำว่าคุโมะที่แปลว่าเมฆนั่นเองพอเอามารวมกับคันจิตัวนี้ก็จะอ่านว่าอามากุโมะนะคะจะแปลว่าเมฆฝนค่ะและคำถัดมานะคะตัวนี้จะเป็นคำอ่านพิเศษต้องจำนะคะอ่านว่าโคซาเมะ โคซาเมะตัวนี้จะมีความหมายว่าฝนปรอยๆนั่นเองหรือฝนตกปรอยๆนะคะโคข้างหน้าจะมีความหมายว่าเล็กน้อยมารวมกับคำว่าฝนก็จะมีความหมายว่าฝนตกปรอยๆค่ะ โอเคนะคะสำหรับคันจิตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดมาเลยและคันจิตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ คันจิตัวนี้จะมีความหมายว่าท้องฟ้าว่างเปล่าจำนวนเส้นของเขาก็จะมีทั้งหมด8เส้นด้วยกันค่ะลำดับการเขียนดูข้างบนเลยนะคะ คำอ่านของเขาองโยมิจะอ่านได้แบบเดียวก็คือคูส่วนคุงโยมินะคะอ่านได้ทั้ง4แบบค่ะอ่านว่าโซระอะคาระแล้วก็มุนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คำอ่านเหล่านี้เนาะเวลาที่เอาไปเป็นคำศัพท์แล้วมีความหมายว่าอย่างไรบ้างไปดูกันเลยคำศัพท์ตัวแรกที่มาฝากกันก็คือคูคัง คูคังตัวนี้จะมีความหมายว่าความว่างเปล่าช่องว่างที่ว่างค่ะ และคำถัดมานะคะคูขิ คูขิตัวนี้จะมีความหมายว่าอากาศและบรรยากาศค่ะเมื่อกี้เราเรียนคำว่าขิไปแล้วนะคะเอามารวมกับคำว่าคูนะคะก็ได้ความหมายนี้ค่ะ และถัดมา คูโค คูโคจะมีความหมายว่าสนามบินค่ะ และถัดมาค่ะเป็นคำอ่านแบบคุงโยมิแล้วนะตัวนี้โซระ โซระโซระจะแปลว่าท้องฟ้า และถัดมาค่ะ อาคิคัง อาคิคังอันนี้ก็จะอ่านแบบคุงโยมิค่ะจะมีความหมายว่ากระป๋องเปล่าอาคิก็คือ ว่างเนาะคังก็คือกระป๋องนั่นเองนะคะ เอามารวมกันก็จะได้เป็นกระป๋องเปล่า และถัดมาค่ะคาราเตะ คาราเตะนะคะคาราเตะก็คือคาราเต้นั่นเองคาราเต้นะคะก็จะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ และถัดมาเนาะ ตัวนี้นะคะมูนาชิ มูนาชิตัวนี้จะเป็นคำคุณศัพท์อิเคโยชินะคะจะมีความหมายได้หลากหลายเลยก็คือมีความหมายว่าว่างเปล่าสูญเปล่าไร้แก่นสารเปล่าประโยชน์ไม่จีรังนะคะอันนี้ความหมายค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนคันจิครบทั้ง4ตัวแล้วเดี๋ยวเรานะคะไปทบทวนคำศัพท์กันหน่อยก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนาะน้องๆก็จะได้เอาไปใช้ในการเพิ่มเติมความรู้คำศัพท์รวมถึงคนที่เรียนคันจิด้วยก็ได้ไปฝึกหัดเขียนนะคะเขียนบ่อยๆฟังบ่อยๆก็จะช่วยให้จำได้มากขึ้นค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันเลยค่ะ
天気、天気。
天候、天候。
天国、天国。
晴天、晴天。
雨、雨。
天の川、天の川。気持ち、気持ち。
人気、人気。
元気な、元気な。
病気、病気。眠気、眠気。
湿気、湿気。
雨季、雨季。降雨量、降雨量。雨、雨。
大雨、大雨。
雨雲、雨雲。
小雨、小雨。空間、空間。
空気、空気。
空港、空港。
空、空。
空き缶、空き缶。空手、空手。
虚しい、虚しい。
และสำหรับวันนี้นะคะ ทางช่อง Homemade Smile Video ของเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่น้องๆใช้ในการทบทวนคำศัพท์ รวมถึงได้ฝึกเขียนตัวคันจิด้วยเนาะ แล้ววันนี้พี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。